ถอย คือมาถึงด้านหน้าคุณผู้ชมครับก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นะครับก็ มาให้พรท่านอดีต นายกแล้วครับก็มาทั้งให้กำลังใจให้ศีลให้พรแล้วครับแล้วก็มีนี่แหละครับท่านก็ นะครับท่านก็กราบนมัสการแล้วครับพระคุณเจ้านะครับ ก็มีการนั่งถ่ายรูปร่วมกันแล้วครับคุณผู้ชมครับ ระวังระวัง ตอนนี้ก็มีการได้รับดอกกุหลาบสีชมพูแล้วครับ เอาละครับตอนนี้นะครับท่านก็ยังไม่ไปที่จุดสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ถ่ายรูปกับพี่น้องประชาชนนะครับแต่อีกสักครู่ก็คงไปที่จุดสัมภาษณ์แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเลยพี่ เฮ้ยโอ้โห โทรศัพท์อ่ะ
1 2 3 4
โอ้โหกาดเขาเองอ่ะบังกันเองนะเนี่ย
ขวาหลบเลยค่ะ
หัวเราเนี่ยลง หัวเราเนี่ยมาถึงเดียว
ท่านนายกขารบกวนริมรั้วนิดนึงค่ะเพราะว่าเข้าไปไม่ได้รบกวนใกล้เข้ามาริมรั้วท่านนายกขา รบกวนชิดริมรั้วหน่อยค่ะชิดริมรั้วอีกนิดนึงเพราะว่า มายากอย่างเงี้ยเหรอใช่โอเคค่ะ ท่านนายกขาเมื่อวานนี้3 คนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ที่ลง ได้ค่ะ เชื่อมโยงมีความเชื่อข้อง กับรัฐกังวลไหมคะว่าจะมองว่า ค่ะก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วท่านทักษิณเองท่านก็เคยเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีคนรู้จักมีคนรักหรือว่าคนชอบเป็นธรรมดานะคะก็ไม่ได้หมายความว่ามีรูปท่านแล้วจะบอกว่าท่านสนับสนุนการใช้กำลังรุนแรงหรือมีความเกี่ยวข้องกันก็อยากขอความกรุณาค่ะอย่าเพิ่งเชื่อมโยงขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำหน้าที่ในการสืบสวนหาพิสูจน์พยานหลักฐานกันให้สิ้นสุดก่อนนะคะแล้วก็ เชื่อว่าท่านเองเนี่ยไม่เคยที่จะสนับสนุนการใช้กำลังรุนแรงหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็มี ในแง่ของพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการประณามในผู้ที่ใช้กระทำการกระทำความรุนแรงอยู่แล้วค่ะก็เราไม่เห็นด้วยกับการกระทำอย่างนี้ก็ขอให้ดำเนินคดีจนถึงที่สิ้นสุดค่ะ คำถาม4ข้อใช่ไหมคะจริงแล้วก็ ไม่อยากจะชี้นำนะคะเพราะว่าจริงแล้วก็เชื่อว่าประชาชนก็คงเข้าไปใช้สิทธิ์ในการตอบคำถาม4คำถามนะคะแต่ว่าก็ อยากให้ความเห็นกว้างๆว่าคำถาม4คำถามนี้จริงแล้วก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่อาจจะเป็นคำถามเรียกว่าอาจจะชี้นำบ้างซึ่งจริงๆแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ให้ข้อมูลอย่างเต็มที่อะค่ะแล้วก็เพื่อให้เราเนี่ยจะได้หาทางออกร่วมกันแต่อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันมองว่า รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญที่เจตนารมณ์ของผู้ร่างก็บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงอยู่แล้วก็เชื่อว่าถ้ากลไกของรัฐธรรมนูญทำงานได้อย่างสมบูรณ์เราก็จะมีรัฐบาลที่ดีแล้วก็มีธรรมาภิบาลการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆก็คงไม่สามารถที่จะหยุดทุกอย่าง แล้วก็มาแก้อย่างเดียวโดยที่ประเทศชาติเดินไม่ได้ก็เชื่อว่าเราคงต้องช่วยกันทำช่วยกันแก้แล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันในการปรับปรุงแล้วก็ขอให้กลไกนั้นเดินไปตามปกตินะคะ
ช่วงที่ผ่านมามีการวิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับเฟซบุ๊กของคุณยิ่งลักษณ์ครับกดไลค์เยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ จริงๆก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพจยิ่งลักษณ์แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้เข้ามากดไลค์โดยตรงแต่ก็ได้ติดตามข่าวสารนะคะก็ อยากขอให้ไปว่างๆก็ไปดูเพจยิ่งลักษณ์ก็แล้วกันค่ะว่าจริงๆแล้ว ตลอดเวลาที่เราเปิดเพจนี้มาประมาณ7 ปีก็เป็นความรักความผูกพันที่มีต่อแฟนเพจแล้วก็มีต่อประชาชนคนไทยอะค่ะ
มีคนแซวคุณยิ่งลักษณ์เรื่องยอดไลค์อะครับ
ค่ะ
ใครก็กดนะ
ก็ลองไปเปิดดูก็ได้ค่ะจะเห็นว่าทุกคนก็เข้ามาพูดกันด้วยกันด้วยความรักความผูกพันกันนะคะก็อยากให้ว่างๆก็ไปเปิดดูนะคะ
ตอนนี้มีการจับกดที่เป็นการกดยอดไลค์เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะถูกเชื่อมโยงไป
โหอย่ามองแฟนเพจยิ่งลักษณ์เลยเดี๋ยวได้ใครได้ยินก็จะเสียใจแย่ค่ะ นะคะ
กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยต่อจาก แล้ว ไม่กี่ขั้นตอนเนี่ยหลังจากนี้เนี่ย ที่ให้พรรคการเมืองได้เตรียมทำงาน
จริงๆแล้วการ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรรคการเมืองหรือสื่อมวลชนจริงก็เป็นความสำคัญที่เราควรจะเปิดพื้นที่กว้างให้กับทุกคนได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นค่ะ
การปลดล็อกให้พรรคการเมืองสามารถที่จะทำกิจกรรมได้นี่ควรจะดำเนินการได้
อันนี้คงต้องอยู่ที่ทางคสช.พิจารณานะคะแต่ก็ จริงๆแล้ว ก็คงต้องฝากพิจารณาค่ะเพราะว่าในส่วนของพรรคการเมืองเองก็คงจะมีความต้องการก็คงต้องให้ฟังความคิดเห็นของพรรคแต่ละพรรคการเมืองโดยตรงดีกว่าค่ะ
การว่าครับขออนุญาต
ก็จริงๆแล้วให้พี่น้องประชาชนตอบดีกว่าค่ะเพราะว่า เดี๋ยวจะเหมือนกับเป็นการชี้นำหรืออะไรต่างๆจะเรียนที่ว่าให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้ตอบจะดีที่สุดนะคะ ก็คงขอดูก่อนนะคะเพราะจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้แต่ละเพจพูดเรื่องการเมืองไม่ใช่เหรอคะ
ครับคือรัฐครับขอถามเรื่องรัฐบาลใช้มาตรา44เรื่องรถไฟฟ้าตรงนี้
ค่ะ
ความเห็นว่าไงบ้าง
ก็ตรงนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดนะคะว่ายังไงแต่ว่าก็อย่างน้อยก็อยากให้มีการเร่งรัดในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งจำเป็นในการที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยดีขึ้นเพราะยามนี้พี่น้องประชาชนต้องการในเรื่องของการพลิกฟื้นเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ
ท่านครับเรื่องของการ
ก็อยากให้แล้วก็เหลือแค่ว่าการที่ใช้มาตรา 14 นั้นก็เป็นการเร่งด่วนเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อยากให้มีกระบวนการในการที่จะตรวจสอบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็เปิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติ
ท่านครับเรื่องการที่โลกกกตมองว่าจะมีผลไงกับการเลือกตั้งไหมครับ
พอแล้วมั้งเนี่ย พอแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยว
เรื่องการเซ็ตที่โลกกกตจะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งไหมครับ
นี้คงต้องเป็นผู้ที่ทางสนช.น่าจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจในเรื่องของผลกระทบต่างๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็เชื่อว่าทุกคนจะรักษา รถแมพที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
20แล้วนะ20แล้วนะ วันที่20
เข้าใจเนี่ย
เปิดคอนเสิร์ต
นี่
เอาคุณ
ไอดนตรีใช่ไหม
นะครับเมื่อกี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์จากอดีตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งก็ต้องบอกว่าให้ความเห็นทางการเมืองในหลายประเด็นเหมือนกันนะโดยเฉพาะเรื่องของการตอบ4คำถามนะถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งก็อดีตนายกรัฐมนตรีนะคุณยิ่งลักษณ์ก็ยืนยันแล้วครับว่ากระบวนการเนี่ยจะเป็นการชี้นำมากเกินไปหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะแนวคำถามทั้ง4ข้อนะแต่ว่าที่สุดแล้วก็คงจะต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในการสะท้อนความคิดความเห็นนะว่าการเดินหน้าต่างๆจะควรจะเดินหน้าอย่างไรกระบวนการสร้างธรรมาภิบาลควรจะเดินหน้ากันอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกได้ชี้แจงนะโดยจะไม่ขอตอบนะแม้กระทั่งการตอบผ่านเฟซบุ๊กก็ตรงนี้ก็ยังไม่ขอตอบนะแต่ว่าจะปล่อยนะให้เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในการทำหน้าที่ต่อไป ส่วนเรื่องกฎหมายต่างๆกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยแน่นอนว่ากระบวนการก็เดินหน้ามาจนใกล้จะสิ้นสุดแล้วแต่ว่าก็ขอให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทำหน้าที่แล้วก็สิ่งที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ฝากถึงนะพี่น้องประชาชนฝากถึงผู้มีอำนาจในเรื่องของกฎหมายฉบับดังกล่าวก็กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยนะก็ควรนะจะเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองนักการเมืองได้ทำหน้าที่ได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่หลังจากนี้ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำหน้าที่ทำงานต่างๆโดยเฉพาะการตรวจสอบนะฮะหลังจากนี้ว่าจะมีสมาชิกท่านใดมีการเปลี่ยนแปลงพรรคการเมืองหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันนะฮะสิ่งที่ท่านนายกยังย้ำด้วยนะก็คือเรื่องของ เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็สามารถจับกุมนะผู้ต้องสงสัยได้ตรงนี้ก็ มีความเชื่อมโยงถึง อดีตนายกรัฐมนตรีนะก็คือคุณทักษิณชินวัตรดร.ทักษิณชินวัตรนะว่าอาจจะฝ่อนะว่าท่านอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรตรงนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ได้ตอบคำถามในประเด็นนี้ไปแล้วนะโดยยืนยันว่าอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณเนี่ยเป็นบุคคลที่มีหลายคนนะชื่นชอบดังนั้นนะการที่บุคคลเหล่านั้นจะรู้จักหรือว่าชื่นชอบอดีตนายกทักษิณนะฮะดร.ทักษิณก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็กระบวนการก็ต้องดำเนินการไปแต่ว่าเชื่อว่าคงจะไม่ได้เชื่อมโยงหรือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะฮะแต่ว่าก็ต้องติดตามนะครับว่ากระบวนการจะเป็นอย่างไรต่อนะหลังจากนี้โดยเฉพาะในคดีเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า อีกประเด็นหนึ่งนะที่อดีตนายกรัฐมนตรีนะคุณยิ่งลักษณ์ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับการ เปิดพื้นที่นะให้พรรคการเมืองหรือว่าปลดล็อกพรรคการเมืองได้ทำหน้าที่เนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าอยู่ที่ผู้มีอำนาจแล้วจะเดินหน้าในเรื่องนี้อย่างไรโดยเฉพาะการที่พรรคการเมืองเองนักการเมืองเองก็จำเป็นนะฮะต้อง จำเป็นต้องใช้เวลาอย่างที่ผมได้เรียนไปในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในการทำงานทำการบ้านก่อนที่นะฮะจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในอนาคต อีกประเด็นที่สำคัญเช่นกันซึ่งสื่อมวลชนได้ซักถามอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องของ การเดินหน้านะการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะว่าจะเดินหน้ากันอย่างไรตรงนี้ก็ ใช้มาตรา 14 เนี่ยจะมีผลดีผลเสียหรือไม่อย่างไรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบได้ชี้แจงให้เห็นแล้วนะทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ศาลฎีกานะซึ่งหลังจากนี้ก็จะได้มารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อแล้วว่าทิศทางการเบิกความในศาลทิศทางที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณยุคลลิ้มแหลมทองได้ตอบอัยการฝ่ายโจทก์เป็นอย่างไรได้ตอบตุลาการศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสิ่งที่ผมได้เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นของรายการพิเศษวันนี้ก็คือ การมายืนยันต่อศาลมายืนยันต่ออัยการฝ่ายโจทก์แล้วว่า โครงการรับจำนำข้าวนะเดินหน้าโดย มีถูกความถูกต้องเหมาะสมอย่างไรโดยเฉพาะขั้นตอนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะที่ผ่านมา
ค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ให้ความเห็นทางการเมืองหลายเรื่อง
ค่ะ
นะครับที่น่าสนใจคือท่านพูดทิ้งท้ายบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขณะนี้จะมีการ set zero กกต.จะมีการทำกฎหมายพรรคการเมืองจะมีการดำเนินการอะไรต่างๆแต่ทุกอย่างจะต้องยึดตามรถแมพนะฮะ
ใช่แล้ว
คือรถแมพเป็นอย่างไรคงจะต้องดำเนินการตามนั้น
ค่ะซึ่งการสู้คดีของคุณยิ่งลักษณ์นะคะในช่วงเวลาที่เหลือถือว่าน่าติดตามอย่างมากค่ะเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะก็ทำให้มีการเขียนสิทธิ์ทั้งโจทก์และจำเลยเนี่ยสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์คดีต่อศาลฎีกานะคะซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีข้อเท็จจริงใหม่หรือว่าพยานหลักฐานใหม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญปี
ครับ ครับ
50 ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการอุทธรณ์คดีมากขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้เวลาของรายการพิเศษเกาะติดคดีจำนำข้าวหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าได้ค่ะทางรายการคมข่าวเที่ยงเวลา 12 นาฬิกานะคะแล้วก็คมข่าวค่ำในเวลา 18:30 น.ค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
KK.